สวัสดีค่ะพี่น้องตั้งหลายช่องอูกำขืนค่ะเมื่อนี้ก็ตีเอาข้อมูลดีๆมาฝากปันตุกก้อค่ะ เมื่อเร็วนี้มีซอสผักขาวปลอมออกมาขายกันค่ะปอไผใจซอสผักขาวมันจะอีกก็เข้าไปตัวของเฮาติดซื้อไว้นั่นว่าเป็นของเต้หรือของปลอมค่ะเฮาซ้ำที่เฮ็ดถือฮู้ว่าอันไหนเป็นของเต้หรือของปลอมค่ะ จุดตีหนึ่งตัวง่ายๆในโลโก้ตัวลูอ่อนที่เผิกไว้เหมือนคนหมาใจดีว่าอันค่ะ จุดตีสองคือตัวตีโหตัวหลีกมันเขียนว่า Naturally ของเต้เปิดที่เขียนว่า Netri ต่างกันตี I กับ L ค่ะ ของปลอมตัวหลีกมันที่มี I ของเต้ตัวหลีกมันที่มี L หวาน จุดตีสามตัวตีผามันค่ะของเต้เปิ่นที่แยกออกมาไลค่ะของปลอมเหมือนผาขวดน้ำปลาสมัยก่อนค่ะพอเฮากินของปลอมกะติติสะสมหึงหึงนานๆโลกไตก็ที่ถามหาเฮาค่ะ เพราะว่าของมันมามีมาตรฐานแล้วก็โซเดียมน้ำหนาค่ะเฮ็ดให้เฮาเป็นโรคไตได้ง่ายๆค่ะ เมื่อเร็วดีของปลอมในไทยก็ออกมาน้ำหนักค่ะ ฝากเตือนปีๆน้องๆตุกก็แตกไลแตกแช่ปันคนเตียวหักตัวผ่องค่ะปอปอเมเมคนเฒ่าคนเกตีอ่านหนังสือบ่ออกก็คือลูกหลานจ่อยตัวปันค่ะนอ